สำหรับญาติที่ลองมาตามลำดับตั้งแต่ขั้น 28 ขั้นนี้เป็นขั้นที่ 37 เป็นการลองข้อ 11 นะครับ การลองข้อนี้ลดเงื่อนไขคือสิ่งที่เปลี่ยนผมจากคนที่ทำไม่ได้มีจุดติดขัดเยอะเนี่ย เป็นการทำให้ทำได้ง่ายขึ้น มันเหมือนกับการที่เราไปทำงานตามปกติครับเรื่องทั่วๆไปเนี่ย การที่เราเปลี่ยนจากความรู้สึกที่ว่าเราขี้เกียจไปอ่ะ หรือเรารู้สึกว่าไม่ดีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเปลี่ยนความรู้สึกของเราครับเปลี่ยนความรู้สึกเราง่ายกว่า การที่เราเปลี่ยนความรู้สึกมาเป็นฝั่งดีบ่อยๆครับ มันจะทำให้เราทำอะไรต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับลองไปนึกดูนะครับหาเหตุผลมาเข้าข้างซะบ้างนะครับอย่างเช่นเรามีเหตุผลครับที่เราจะไม่ตั้งใจทำงานชิ้นนี้ แต่ลองวางเหตุผลนั้นเอาไว้แล้วลองมาหาเหตุผลว่าเราจะตั้งใจทำงานชิ้นนี้เนี่ยไปเพื่ออะไรนะครับหาเหตุผลเข้าข้างมันนะครับระดมนะครับสมองรวมกำลังต่างๆนะครับโฟกัสไปที่ชิ้นงานที่เราจะทำนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมเองก็ฝึกมาบ่อยพอสมควรมันคือการเปลี่ยนชีวิตครับส่วนตัวผมเองนะผมจะมีปัญหากับเรื่องต่างๆเนี่ยน้อยมากแต่สิ่งที่ผมอยากลดเงื่อนไข อยากพุ่งเป้าไปนะครับ สำหรับการทำให้ประเทศไทยของเรานะครับทำให้โลกนี้ดีขึ้นเลยนะครับ ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นด้วยนะครับ 11.1 ครับก็คือเป็นข้อที่1เลยแล้วกันนะครับว่าผมอยากรวมทีมครับคนที่เก่งในการเพิ่มมูลค่าพัฒนาคุณภาพอย่างเช่นเราสามารถทำให้ มูลค่าของสิ่งต่างๆทำให้อาหารการกินเนี่ยเกิดขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะเป็นประเทศส่งออกเครื่องบินนะครับเราจะทำได้ไหมมันอยู่ที่การรวมทีมครับทีมตัวที่2ก็คือรวมทีมคนที่เก่งจะช่วยญาติจะรวมสร้างเครื่องมือแบบอย่างไปช่วยญาตินะครับบอกมาแล้วนะครับช่วยญาติให้ถึงฝั่งดีอยากรวมทีม2ทีมนี้จริงๆนะครับ ที่ผมทำวิดีโอไปก็เพื่อที่จะมีพวกพ้องที่สนใจมาร่วมทำนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำมีทรัพยากรมีเงินที่จะได้ทำยินดีครับยินดีที่ญาตินะครับจะบอกต่อวิดีโอนี้ไปบางคนเข้ามาดูวิดีโอนี้วิดีโอแรกก็อาจจะงงว่ามันคืออะไรคือไอการที่แบบเยินเยอะนะครับการทำความเข้าใจเนี่ยผมก็บอกไว้ในขั้นที่28 29เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไล่มาตามลำดับสิ่งที่ผมจะขอก็คือถ้าอยากให้ทีมแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับแค่บอกต่อวิดีโอนี้หรือวิดีโอขั้น28ไปก็แค่นั้นเองครับสำหรับผมนะครับยังไงก็ได้ครับ ขอแค่ประเทศไทยเนี่ยดีขึ้น คือการยังไงก็ได้เนี่ยมันก็มีช่องทางให้ยกตัวอย่างครับนึกถึงครับหลังจากวิดีโอนี้มีการบอกต่อไปนึกภาพที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาฉลาดมาสนใจนะครับมาสนใจทำเป็นสื่อเพื่อให้พี่น้องชาวไทยเห็นว่าเราสามารถที่จะสร้างสื่อดีๆมาทำให้แบบคือมันเหมือนละครผมอยากให้ผสมผสานการที่จะเป็นทีมเก่งเพิ่มมูลค่ากับทีมเก่งช่วยญาติเนี่ยผสมผสานละครหรือภาพยนตร์ประวัติศาสตร์2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือมนต์รักผักแขยง ผสมเข้ากับศึกเก้าทัพครับจะทำให้ญาติชาวไทยเนี่ย ดู ดูแล้วรู้ว่าอ๋อการมีทีมเก่งเพิ่มมูลค่ากับทีมเก่งช่วยญาติเนี่ยมันจะดียังไงนะอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นครับจุดที่จะช่วยให้ทำได้ผลก็คือการที่มีพื้นที่เริ่มนะครับจุดเริ่มจากห่วย การที่เราทดลองเราจะพัฒนาความเลิศหรูไปเรื่อยยกตัวอย่างครับการทำนาครับการทำนาแบบที่ไม่ดีเท่าไหร่นักไม่ต้องใช้ความสามารถไม่ต้องใช้ฝีมือไม่ต้องใช้เครื่องมือเท่าไหร่นักเนี่ยเป็นยังไงนะครับนึกถึงการทำนาที่ทำเป็นระบบครบวงจรเลยคนไม่ต้องไปทำเลยนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ทำทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนึกถึงการเกษตรที่มีความครบวงจรครับจุดเริ่มต้นนะครับเริ่มจากห่วยเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับยกตัวอย่างครับ มี พื้นที่ใกล้ๆทางรถไฟนะครับ ทำเป็นแถวยาวไปเลยนะครับคือภูมิปัญญาไม่ใช่แค่การทำนาหรือการเกษตร แต่นึกภาพข้างๆรางรถไฟของสายเหนือสายใต้สายตะวันออกสายตะวันตกของประเทศไทยครับที่เริ่มมีศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงคนไทยจะเห็นเลยว่าอยากทำการเกษตรให้ดีจุดเริ่มต้นจากธรรมดาจากทำการเกษตรธรรมดากลายเป็นการเกษตรที่สุดยอดจุดเริ่มต้นของการทำสมาร์ทโฟนธรรมดา ไปเป็นสมาร์ทโฟนที่สุดยอดจุดเริ่มต้นของการติดต่อสื่อสารธรรมดา กลายมาเป็นการพัฒนาการติดต่อสื่อสารเป็นลำดับไปนึกภาพที่เรา ทุ่มเงินมหาศาลให้กับการพัฒนาการศึกษานึกภาพที่ศูนย์เกิดขึ้นใน4ทิศของประเทศไทย ใกล้ๆรางรถไฟจะเกิดอะไรขึ้นครับนึกภาพที่คนเราสามารถเข้าไปในพื้นที่พื้นที่หนึ่งมันเป็นส่วนผสมของสถานศึกษาสถานฝึกหัดของห้างสรรพสินค้าของแหล่งท่องเที่ยวของโรงแรมครับใกล้ๆรางรถไฟนั่นแหละ อย่างเช่นถ้าผมเดินเข้าไปผมอยากเป็นคนทำ YouTube ที่เก่งมากๆผมก็เดินเข้าไปในเส้นของ YouTube การทำ YouTube จากห่วย พัฒนาไปตามลำดับจนกลายเป็นยูทูบเบอร์ที่สุดยอดขึ้นมา สำหรับประเทศไทยเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับลองนึกภาพดูนะครับผมจะพูดไม่ชัดเจนเท่าไหร่นึกถึงว่าแล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาทำระดามพี่ครับ อยากทำเป็นงบประมาณก็ได้ อยากทำเป็นการบริจาคก็ได้ทำได้หมดแล้วถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็แค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ บางคนอาจจะบอกว่าพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องพี่ๆน้องครับจะมีคนที่รู้เรื่องจะมีคนที่ หยิบกระดาษปากกาขึ้นมามาลองคิดจริงๆมาลองไปฟังวิดีโออื่นๆร่วม100วิดีโอจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ดามทำได้ไหมดามทำไม่ได้คนหนึ่งคนทำได้ไหมคนหนึ่งคนทำไม่ได้แต่ ถ้าพวกเราบางคนทำได้มีจริงๆนะครับคนที่สามารถที่จะ ไปนั่งทานข้าวที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยแล้ว สั่งให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยรดน้ำต้นไม้ให้ปุ๋ยที่บ้านได้ เขาทำกันแล้วครับแล้ว ชิ้นส่วนในการทำตัวเก็บประจุ resistor ตัวต้านทานนะครับก็คนไทยก็ทำได้แล้ว แปลว่าอะไรครับแปลว่าทั้งหมดครับแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปสิ่งดีๆภูมิปัญญาดีๆจะเกิดขึ้นครับนึกถึงว่า เราตายได้ ในการที่เราตายได้เนี่ยทำยังไงดีครับ จะสร้างบุญไว้ดีไหม